ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทเลยก็อี มาหมกนะคะหมกเห็ดโคนใส่เครื่องในไก่นะคะ เดี๋ยวเราใส่พริกแกงลงไปนะคะพริกแกงก็อีมีตะไคร้หอมแดงแล้วก็พริกสดนะคะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ข้าวเบือนะคะนี่ไทเลยคลุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่น้ำปลาร้า นะคะน้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ด ใส่ลงไป นี่ พริกเขาบโคกละเอียดนะคะ พริกจะไม่โขกละเอียด ใส่เห็ดโคนลงไป เห็ดโคนที่ไทเลยห้าได้นะคะ เอามาหมก ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบใบแมงลักค่ะ ใบผักอีตูนะคะ บ้านไทเลยเอิ้นว่าผักอีตู เดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราค่อยๆคนนะคะเดี๋ยว เห็ดจะเละนะคะ ค่อยๆคน ไม่ให้เห็ดเละ ค่ะทีนี้เราจะมาห่อหมกกันนะคะ ห่อ ห่อกันค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยละหนึ่งห่อนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยละนี่ หมกเห็ดโคนใส่เครื่องในไก่นะคะนี่เรียบร้อยละ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวห่อไปนึ่งค่ะทีเนี้ย นี่ตอนนี้เราก็นึ่งเห็ดนะคะ นึ่งหมกเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันนะคะว่าหน้าตาเป็นแบบใด นี่หน้าตาของ หมก เห็ดโคนใส่เครื่องในไก่นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินนำกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ